ครับสวัสดีช่วงบ่ายนะครับผมสวัสดีช่วงบ่ายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาทำต้นตะโกนะครับผมอธิบายทำต้นตะโก การตัดให้เข้ารูปทรงทำตามโครงสร้างสรีระของต้นไม้นะครับ ก็เรียนเชิญท่านนายกเลยนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตะโกต้นนี้สูงพอสมควรนะสูงพอสมควรนะครับเป็นไม้ที่ลำไม่ใหญ่แต่ว่ามี กิ่งก้านค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราดูภาพไกลๆเหมือนมันจะใช้ได้นะมันมีกิ่งซ้ายกิ่งขวาเนี่ย ทีนี้ถ้าไม้สูงเนี่ยกิ่งซ้ายกิ่งขวามันทำได้นะครับแต่ความโดดเด่นรูปทรงเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ ไม้สูงเนี่ยเราต้องใส่ลีลาเข้าไปนะครับเพื่อให้ไม้ก็เนี่ย น่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยเราวิธีการอ่านมาตรงนี้โคนเนี่ยเราจะไม่เอาเลยนะครับเราจะตัดออกหมดเลยนะเราจะใช้จากช่วงนี้ขึ้นไปแต่ตรงโคนเนี่ยเราจะทยอยตัดออกก่อนนะครับ ตากล้องไปไหนมา จะเลื่อยจากข้างล่างก่อนนะเลื่อยจากข้างล่างที่เราไม่ใช้นะครับ ส่วนไปเก็บแผลเดี๋ยวว่านที่หลังเนี่ยเพราะว่ามันจะเสียเวลาท่านผู้ชมนะอันนี้ตัดออกหมดเลย คือไม้สูงเนี่ย พอไม้มันสูงเนี่ยเราต้องโชว์ความสูงเข้านะครับคือโชว์ลำนะ เราจะโชว์ลำเขาอะนะครับ ส่วนที่เป็นเยอะแยะนี่เดี๋ยวจะเอาเลื่อยมาตัดอีกครั้งนะครับ อันไว้ตัดนี้ตัด อันนี้ออก เราจะไม้ฝั่งเราจะใช้ฝั่งซ้ายให้มากนะครับเดี๋ยวฝั่งขวาทยอยตัดออกนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขอเลาะ ตัวที่มันเกะกะก่อนนะครับ กิ่งนี้ตัดออกกิ่งนี้เอาไว้ อันนี้เอาออก โอเค นะครับ ผมจะอธิบายให้ ทีละเรื่องก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะทำไม้ทรงสูงนะครับแล้วเราต้องเปลี่ยนลูกทรงก่อนนะครับเราจะไม่เอากิ่งซ้ายกิ่งขวานะ เราจะน้ำหนักเราเนี่ยจะเทไปทางด้านซ้ายมือนะครับ พอมาเนี่ยเราทำตัดสั้นแล้วทำซ้ายขวาซ้ายขวามันจะไม่มีอะไรดูนะครับมันจะเป็นไม้ที่พื้นธรรมดาไป แล้วก็ไม้ต้นนี้ ลำต้นมันตรงแล้วมันสูงนะครับงั้นเราจะทำเป็นไม้ทรงสูงตัดนี่ออกเลย เราจะตัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับ เพราะว่ายอดเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณแถวนี้นะครับ ตัดติดโคนเลยไม่เอาหมดนะตัดออกทั้งรุ่น เพราะไม้มันตรงกันเนี่ยนะครับทำมาก็ไม่สวยนะลำเล็กแล้วก็มันอยู่จุดใกล้เคียงกันเนี่ยไม้มันจะดู ไม่ค่อยมีเสน่ห์ตัดนี่ทิ้งเลยไม่เอา เราจะตัด แล้วเดี๋ยวจะไปแต่งลำต้นที่หลังนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
ตุนตูนหรือตนตน ตุนตูนหรือตนตนตุนตูน
เดี๋ยวเราจะมาเลือกยอดกันนะครับเราจะมาเลือกยอดกันทีนี้ ไม้เนี่ยนะครับมันขึ้นมาแล้วมันจะมียอดนี่กับยอดนี่นะครับ แต่เราเนี่ยจะทำไม้ที่ว่าเมนเนี่ยมันไปทางเดียวกันนะเดี๋ยวผมจะตัด ทดระยะก่อนเอาที่มีทางก่อนอ่ะเก็บหัวนี่ก่อน เก็บหัวตรงนี้ เนี่ยมาดูนะเก็บโค้งมันเลย
ไอ้นี่เอาไหม
ไม่เอาตัดทิ้งหมดเลย
คุณตุนตูน
เอาให้มันได้โค้งตัดให้ได้โค้ง
สวัสดีครับ คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกอหลอและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณตุนตูนสวัสดีคุณคณิตนะคะสวัสดีคุณดำ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ครับสวัสดีเช่นกันนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลอดตัดตรงนี้นะ เราจะใช้กิ่งเนี่ยกิ่งนี้มันจะพื้นะครับ ตัดโค้งนี่เลย
เช่นเคยนะคะ FC เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานค่ะ
ตัดนี้ออก ตัดกิ่งผมนี่ออก จะเป็นไก่
ไก่อยู่ในกระเป๋าเด้
เป็นเน็บในกระเป๋าไปใส่เหรอ
ที่ไอ้ถุงเครื่องมือนี่ใส่
ไม่ไกลโพด คือคุณยัง คนสุดท้ายเนี่ย รัก คุณลักบ่ คุณลักสวัสดีครับท่านนายกและทีมงาน
ไม่ออก เอาออก
สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกัน
เราจะทำไม้ลีลาข้างเดียวนะครับ
คุณวีรศักดิ์สวัสดีครับท่านนายกอหลอดและพี่ทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดี FC บางกอกทุกท่านด้วยค่ะ เอาอธิบายไหมส่งยัง
ข้างเดียว
อาจารย์
ไอ้ข้างเดียว
บอกไปตัวไม่อยู่น้ำจะโคงไหม
นะ
อุ้ย ก็บอกไปที่ละไม่อยู่น้ำจะโคง ก็เป็นตากล้องซื่อๆเลย คุณสุพจนาพันไม้หายากสวัสดีครับท่านนายกอหลอและทีมงานบางกอกบอนไซครับ
ครับสวัสดีครับคุณพจนาพันไม้หายากนะครับ แล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า บนกับล่างอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ เผื่อเลือกนะครับผมเผื่อจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ยอดบนยอดล่างมันเข้ากันหรือเปล่านะครับผม ไม้รูปทรงลักษณะอย่างนี้ก็คล้ายๆกับไม้ ไปข้างเดียวนะครับผมไม้ข้างเดียว ทำตามโครงสร้างสรีระของเขานะครับให้เข้ากับ รูปลักษณะของเขานะครับ ครับไม่จำเป็นต้องยึดติดนะครับผม ขึ้นอยู่กับ ศิลปินผู้สร้างนะครับผมว่าจะออกแบบดีไซน์อย่างไรนะครับ ถ้า FC ท่านใดมี ไม้ก็อย่าเพิ่งตัดนะครับผม ดูโครงสร้าง สรีระค่อยตัดนะครับผม ถ้าไม่แน่ใจก็ตัดให้เหลือไว้ก่อนนะครับ อย่างที่ท่านนายกได้ตัดนะครับแต่ กิ่งที่บังลำต้นก็ต้องเคลียร์ออกก่อนนะครับ จุดสตาร์ทจุดแรกก็สำคัญนะครับผม ไม้ มีล้อ มีหน้ามีหลังก็จะมีมิติมีความลึกนะครับ
ครับเวลาเราวิ่งมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องถึงเนี่ยนะครับให้เปิดช่องไว้นะครับ พยายามให้มีช่องไฟไว้นะครับเวลาเนี่ยตัวนี้มันไม่มีกิ่งอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีกิ่งแบบนี้เนี่ยเวลามีข้างหลังเนี่ยท่านสามารถดัดมาได้นะครับ เพื่อชดเชย ในกิ่งที่ขาดไปนะครับเพราะการทำลักษณะนี้ข้อดีเราจะได้ไม้ความลึกนะครับอันนี้เป็นการตั้งกิ่งสำหรับเราโตขึ้นเนี่ยมันใหญ่เนี่ยเราถ้ามันโคนใหญ่ปลายเรียวเราจะใช้ นะครับแล้วพอมันขึ้นมาตาเหล่านี้เราจะดึงเนี่ยจะ โน้มมาข้างหน้าหรือขึ้นข้างบนหรือหลังนะครับมันต้องดูเวลาแตกมาจริงๆนะครับว่าไปทางไหนได้บ้างนะฮะ นั้นเวลาไม้เนี่ยเราสังเกตนะครับว่า ถ้ามันสูงๆเนี่ยมีไม้สองฝั่งเนี่ยไม้มันจะไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับมันจะเป็นไม้ที่ดูแล้วมันทื่อๆนะพอเราคัดเราเติมกิ่งต่างๆเข้าไปเนี่ยนะ มันจะช่วยสามารถ ชดเชย เรียกว่า ชดเชยทำให้ไม้ลำต้นเนี่ยจากสูงๆน่าดูยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านสร้างไม้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมองว่าจำเป็นต้องทำเนี่ยมีซ้ายขวาซ้ายขวาไหม ไม่จำเป็นนะครับ มันอยู่ที่วิธีการคิดและดีไซน์นะ ตอนนี้เนี่ยลำยังตัดไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเสร็จงานก็ได้ตัดให้เห็นเวลาท่านตัดมานะให้ไล่ลำมานะครับ ให้สะอาดแล้วนี่ยังปูดๆเดี๋ยวต้องตัด เวลาไม้มาตัดให้เห็นลำต้นจริงๆนะครับต้องตัดลำต้นจริงๆนะเดี๋ยวเก็บงานที่หลังนะครับ พวกนี้เวลามันยื่นออกมาตัดออกให้หมดนะครับต้องเก็บนะเก็บให้ลำต้นเนี่ยก็เรียกว่าเก็บให้สะอาด เก็บลำต้นให้สะอาดนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องละเอียดแล้วนะเพราะว่าไม้สูงเนี่ยนะครับบางทีทำฟอร์มเนี่ยมันค่อนข้างยากถ้าเราซ้ายขวาแต่พอเราใส่ลีลาเข้าไปแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเอื้อมอ่ะเอากิ่งนี่ดัดนะ มีตาแตกได้ดัดกลับหลังเหมือนนิดนึงนะครับ จะช่วยเขาเรียกว่าปิดหัวล้านได้นะครับโทษนะถ้าเป็นคนหัวล้านจะไม่ผมก็ต้องใช้ตรงเนี้ย มันไม่กิ่งแตกวิธีการไม่ดัดมาข้างหน้าเราจะดัดย้อนกลับ ดัดย้อนกลับมาด้านหลังนะ มันก็เหมือนกับการแบ่งยอดนะครับที่เราตั้งดิ่งมาแล้วซ้ายไปซ้ายขวามาขวาอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครั้งแรกที่เราก่อนตัดเนี่ยกิ่งจะเยอะนะครับสำหรับท่านที่ดูได้ทีแรกเนี่ย กิ่งมันเยอะคราวนี้พอไม้มันสูงเนี่ย เราจะทำยังไงให้ไม้มันดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นหมายว่าดูแล้วมันโดนใจคนเดินมาปุ๊บต้องหยุดดูประมาณนั้นนะครับ วิธีการคือใส่ลีลาโครงสร้างต่างๆที่เขามีมาตัด การตัดเนี่ยมันสำคัญการอ่านความหมายสำคัญนะครับ ท่านจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าไม้สูงเนี่ย มันจะทำได้สวยอยู่ประมาณ 2-3 ชนิดกันนั่นเองนะครับ 1 บัณฑิต
ดัดโยนครับ
บัณฑิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพอขึ้นยอดเสร็จเนี่ยเราก็จะทิ้งนะเราก็จะดัด ถ้ามียอดเนี่ยดัดลงมายอดลีลาย้อยมากิ่งสองเนี่ยจะดึงยาวๆเลยนะครับอันนั้นเรียกว่าบัณฑิตนะ
ดัดไหมอาจารย์ จริง
กับวิธีหนึ่งไม้งาไม้งาคือนี่นะครับ ไม้งาคือไม้ที่ ไปข้างเดียวซะส่วนใหญ่ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบคือเหมือนกับว่าทำให้เป็นรูปทรงด้านบนเนี่ยนะครับให้เป็นรูปทรงด้านบนนะ ดีครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับยอดเนี่ยเวลาเราทำนะพอไม้มันแตกมาแล้วเนี่ยเราก็จะดัด ค่อยๆพอไม้มันสูงเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือพยายามดัด ให้พอมันแตกรายละเอียดให้มันกดลงมาบ้างนะครับกดให้ปลายมันลงนะให้มันเกิดความอ่อนช้อยเพราะไม้สูงเนี่ยเราต้องดัดให้ลีลามันอ่อนลงมานะครับรายละเอียดเนี่ยแตกแล้วก็จะดัดลงมานะครับ
คอมเมนต์ยังไรเลยเอ้า
แตกดัดลงมาอันนี้เป็นไม้กิ่งเทียมนะครับมันจะไม่ค่อยอยู่นะมันอยู่ที่ตอนทำการดัดต่างๆนะครับแล้วก็
พยานคอมเมนต์ ก็อยากได้ยินเสียงออลอ
ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการเริ่มตั้มรัง นะการตั้มรังเนี่ยนะครับเราเวลาเรามองด้านข้างเนี่ย พุ่มมันควรจะพยายามดัดให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะด้านข้างเวลามองพุ่มอยู่พยายามอยู่แนวเดียวกัน เพื่อเวลาทำไม้เนี่ยเวลามันมีไฟแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ค้ำหน้าเราประมาณนะพยายามดัดให้เขาอยู่ในระนาบเดียวกัน นะครับ ระนาบเดียวกันนะแล้วก็ อีกรูปทรงหนึ่งคือลู่ลม
เอาลวดออกเนี่ย
ไม้ สูงๆนะครับ
ลวด
ที่เราหาตำแหน่งไม่ได้เลยหมายความว่าขึ้นทำตรงไหนก็ไม่ได้วิธีสุดท้ายคือทำลู่ลมนะเพราะไม้ลู่ลมเนี่ยตำแหน่งมันต้องเป๊ะมันจะห่างมันจะไม่ได้สัมพันธ์จะไม่มีปัญหาการใช้ลู่ลมช่วยเนี่ยเรียกว่าเราเอาความเด่นของทรงไม้ที่มันแปลก กิ่งแล้วดัดแปลงหน้านะมันจะสูงสูงต่ำต่ำ ไม้ที่หาตำแหน่งไม่เจอแนะนำทำทรงลู่ลมนะครับมันก็เป็นการแก้ไม้ง่ายนะฮะ แล้วก็ลู่ลมไม่จำเป็นนะโอ้ยต้นต้องเอี้ยวไหมไม่จำเป็นนะครับท่านดัดตรงยอดมันแค่นั้นเองนะยอดมันเนี่ยพยายามดัดให้มันลู่ไปทางเดียวกันนะกับพุ่มส่วนใหญ่มันก็โอเคแล้วนะครับ แล้วที่ท่านอาจจะแปลกใจว่าเราต้องใส่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใส่เพื่อช่วยเสริมตรงนี้นะครับเป็นช่วยเสริมตรงนี้นะไม่ต้องใหญ่เล็กๆนะครับไม้มันจำเป็นว่าไอ้นี่ข้างล่างก็ต้องยาวนะใหญ่แค่ไหนทำสั้นแค่นั้นนะครับ ทำไว้ก่อนไม่ได้ตัดทิ้งที่หลังได้นะฮะแต่มันจะช่วยเสริมให้ไม้มันเนี่ยมันจะมีช่องมันมีหลืบ มันหลืบเข้าไปมันเล็กอันนี้มีหลืบก็เล็กนะครับมันจะช่วยทำให้ไม้ตรงเนี้ยดูดีขึ้นนะครับ ก้านยาวๆนะ ก็เราจะตั้งโครงประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็พอมันแตกมา จุดไหนที่ดีนะครับเราก็จะเลือกใช้นะท่านต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นการตัด คัดกิ่งโครงจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับไม่มีการ เอากิ่งใหญ่ๆมาติดนี่คือตัดจากต้นจริงนะครับ จากไม้ที่สูงๆมีกิ่งซ้ายขวา เราเล่นไม้ข้างเดียวนะครับเป็นการแก้ปัญหาไม้ได้ง่ายที่สุดนะ แล้วไม้ลักษณะนี้จะจบเร็วนะครับ เวลาตั้งเนี่ยมันจะจบเร็วเพราะว่าไม้มันเนี่ย เราเล่นตามตำแหน่งกิ่งพอเราดึงซ้ายขวาออกมาเลี้ยงพุ่มไม่ได้มันก็เป็นรูปร่าง ข้อดีคือประหยัดเวลาถ้าเราคิดไม่ทันนะมาถึงก็เปี้ยงเลยตัดหัวเขียงนะ อีกประมาณสัก10 ปีเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งประมาณนะกว่าจะได้เห็นทรงนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้อีก3 ปีเราจะได้ดูแล้วนะครับเราจะได้ดูแล้ว
ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ ลุงแบนสวัสดีครับอรอด สาวสาวโอ้ สาวไปไหนครับวะนี่ พี่มุท่านนายกมีความทุ่มเทสุดๆเลยครับชื่นชมจริงๆว่าซั่น ลุงแบน เพิ่งตื่นครับว่าซั่นลุงแบนยกโป้ให้เลยลุงแบนยกโป้ให้เลยคุณ อะไรก็ยอมเธอท่านนายกครับตะโกนาสามารถตอนกิ่งได้ไหมครับ
ยังไม่เคยได้ยินว่าใครตอนสำเร็จนะครับลองดูนะครับ
คุณมาร์ท
ขอบคุณพี่แบนพี่มุนะฮะ
ครับ คุณมาร์ทออลอดครับถ้าปรับให้นอนราบ ทำป่ารากเดียวได้ไหมครับว่าท่าน
อ๋อทำได้นะครับถ้าจะป่ารากเดียวนะแต่ว่า ไม้ที่มันขึ้นเนี่ยนะครับ ลำมันเนี่ยมันไม่ขึ้นถี่นะลำมันไม่ขึ้นถี่แล้วมันเป็นหนักปลายนะครับ ไม้ป่ารากเดียวนะครับกรณีที่เราต้องการยื่นออกไปเนี่ย การมองลักษณะไม้ที่สวยงามแล้วไม้ที่ทำป่ารากเดียวนะครับ ถ้าเราล้มนอนไปแล้วเนี่ยไอ้โคนใหญ่ๆงี้เนี่ยถ้านอนไปเนี่ย เมนใหญ่มันต้องอยู่ด้านใกล้ๆโคนใหญ่นะครับพอมันไล่มาเรื่อยๆนะฮะพอมันปลายแล้วมันต้องลำเล็กนะครับคือทำไม้เนี่ยให้มันสมส่วนกับลำเขา พอเราล้มนอนไปไอ้นี่มันอยู่ปลายมันจะไม่สวยแล้วนะครับมันกับมันหนัก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เนี่ยเวลาท่านจะไล่ป่าท่านต้องดูลำด้วยนะครับตัวที่ขึ้นตามโคนใหญ่ๆเนี่ยเราจะตั้งยอดใหญ่พอมันเล็กแล้วก็เล็กตามขนาดของลำเขาอะนะครับแล้วไม้มันจะดูสวยงามนะครับ แล้วไม้ป่าไม่จำเป็นต้องประธานอยู่ตรงกลางเสมอไปนะครับ
คุณดำได้ความรู้ เยอะเยอะเลยครับ แล้วเข้าใจง่ายด้วยครับ
ขอบคุณครับ
คุณต้น สวยงามครับผมคุณบัณฑิตชื่นชมมากครับครับผมขอบคุณทุก คำชมนะครับผมคำชมถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ
ครับขอบคุณครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม้ในธรรมชาติที่เราขุดมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความงามอยู่ในตัวเขาเองนะ มันอยู่ที่วิธีการว่าหนึ่งเนี่ยเราเลือกไม้เนี่ยเราเลือกด้านไหนด้านนี้หรืออีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้สำคัญนะ พอเราเลือกด้านได้เนี่ยสิ่งที่ท่านต้องมองคือยอดเขานะครับถ้าเล่มไม้สูงเนี่ยยอดควรจะจบที่ตรงไหนนะครับ ถ้าไม้มันสูงแล้วมันคู่เท่ากันหมดนะฮะต้องตัดสั้นลงนะครับทดสั้นแล้วก็ ดึงหายอดเอาใหม่แต่ถ้าไม้ลักษณะต้นนี้นะครับ ตอนที่เราไม่ดัดไม่เติมกิ่งรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะต้องจบแค่นี้จบได้นะครับแต่ถ้าเราตัดแค่นี้นะ มันก็จะสั้นๆมันจะสั้นๆนะครับ พอเราเติมยอดเข้าไปที่เราเติมยอดได้เนี่ยเพราะไม้ตรงเนี้ยเราเรียกไม้โยงๆเลยนะครับงั้นความสูงไม่มีปัญหามันอยู่ที่วิธีการเวลาเราคัดแล้วเนี่ยการตัดไม้หายอดที่มันสวยงามเนี่ยมาอยู่ตรงไหน เมื่อกี้จะมีกิ่งข้างหน้าพอดูไกลไม่สวยนะครับพอเราตัดมาแล้วเนี่ยก็เราเห็นความโค้ง เห็นความโค้งอย่างนี้นะครับมันจะทำให้ยอดดูโดดเด่นขึ้น เรามาสนะนี้ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับถ้าเราเติมไปเยอะๆไม่สวยแล้วนะเราต้องการโชว์ความแปลกโชว์ลีลาของลำต้นโชว์กิ่งก้านต่างๆให้สายตาทั้งหมดในเวลาดูนะครับก็จะดูด้านนี้แทนเขาจะไม่ค่อยดูด้านขวานะเพราะความสวยงามมันอยู่ด้านนี้นะครับ เราต้องส่งเสริมทำฟ้าด้านเนี่ยให้สวยงามมากๆมันเป็นเทคนิคการสร้างไม้นะครับ
คุณเบล อยากเห็นไม้ที่ ถึงขั้นตอนดึงมาปิดด้านหน้าบ้างครับผมนึกภาพไม่ออกครับอ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอากิ่งมา ใส่ให้ดูเลยนะครับ
อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะไล่ไม้ที่มีกิ่งหน้าหลังนะกำลังถอดใบให้ดูอยู่นะครับเป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยนะฮะ วันนี้เราเริ่มถอดใบให้ดูถ้าเห็นโครงสร้างเลยนะครับเป็นไม้สามมิตินะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาตั้งให้ดูนะพรุ่งนี้เราก็จะเอาไม้มาตัดโครงอีกแต่ว่าจะเอาไม้ที่สร้างเรียกว่าสำเร็จรูปแล้วมีกิ่งหน้ากิ่งหลังให้ชมนะครับ
ครับก็รอดูพรุ่งนี้นะครับคุณเบล ครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็คง ฝากไว้กับตะโกลีลาต้นนี้นะครับพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ